ไม่ใช่พูดกำชับไม่ได้บังคับใจ ขอเพียงแต่ใช้ สิทธิ์ที่ฉันมี ไม่ใช่มาบังคับให้เธอต้องรับไป ขอเพียงแต่ใช้ สิทธิ์ที่ฉันมี ไม่ใช่พูดกำชับไม่ได้บังคับใจ ขอเพียงแต่ใช้ สิทธิ์ที่ฉันมี ไม่ใช่มาบังคับให้เธอต้องรับไป ขอเพียงแต่ใช้ สิทธิ์ที่ฉันมี ขอพลังแดนเซอร์หน่อยแล้ว ฝนธนสุนทรสวัสดีค่ะ โลเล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 เชื่อไม่ได้ โลเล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 ใจผู้ชาย เอาหัวใจของเธอนั้นคืนไป เหลืออีกไรของเธอไม่ใจฉัน ผู้ชายคนนั้นไม่อยากเข้ามาฉันไม่ต้องการ โอ้ผู้ชายโลเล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 เชื่อไม่ได้ โลเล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 ใจผู้ชาย อยู่คนเดียวมันยังดีกว่า จะมาคิด ใคร ไม่มีใครมาเป็นเจ้าหัวใจ หลีกไปให้พ้น เธอมัน โลเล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 เชื่อไม่ได้ โลเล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 ใจผู้ชายเอ้ย เอาขอบคุณค่ะ โอ้โหหลายร้อยเลยขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ ไปกันต่อค่ะมันสวยดีเดี๋ยวขอดูเอวแดนเซอร์ก่อนไอ้หยะไอ้หยะไอ้หยะโอ้ยเด็กดีเหลือเกิน เออ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มาหากันทีก็มีของมาฝากลำบากหิ้วมาตามเคยเกรงใจเกรงใจจังเลยเรื่องเงินตามเคยมาล้างไม่ต้อง เมื่อวานไปศูนย์การค้ามาเสื้อผ้าหน้าใส่หน้าลองถัดมาก็เป็นร้านทองแหวนเลิกเรื่องราวเอาใจก็ดูดี ติดติดกันเป็นเหมือนจิวเวลรี่เพชรอย่างนาคีอาแสงวาวเข้าตาเอ้ยไม่มีตังแค่เล่าให้ฟังว่ามันสวยดีเอ้ยไม่มีตังอยากได้เสียจังแต่สตังค์ไม่มี ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ รักกันจริงไม่ต้องอิงประโยชน์ความโสดหิ้วมาก็พอ แหวนทองสร้อยทองห้อยคอไม่คิดจะรอมาซื้อมาให้ ตอนเย็นไปโชว์รูมรถเลือกดูทั้งหมดอนาขับหน้าใช้ โครงการหมู่บ้านไกลๆบ้านสวยปลูกใหม่ไม่ใหญ่แต่งามตา ที่ทางน่าจะไร่กว่าๆรั้วลายชฎาเรียกว่าไก่ลอยเอ้ยไม่มีตังแค่เล่าให้ฟังว่ามันสวยดีเอ้ยไม่มีตังอยากได้เสียจังแต่สตังค์ไม่มี มันดีอ่ะ มันสวยดี ไม่มีตังค์อ่ะ ใครมีแบบนี้บ้างอะอยากได้ ไอ้ไอ้ไอ้ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้พวกเราชาวเสียงอีสานหน่อยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอกราบสวัสดีนะคะแฟนๆชาววัดสะพานสูงนะคะแฟนๆของเสียงอีสานแล้วก็แฟนคลับของฝนธนสุนทรด้วยแฟนคลับเสียงอีสานน้ำเด้อ มีคนอีสานอยู่แถวนี้บ้าเนาะ มีคนอุดรบ่จ้า มีบ้า คนอุดรนี่ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็งามเด้ ถ้าเป็นผู้ชายนี่ก็หน้าตาดีเด้ <laughs> ค่ะวันนี้นะคะอยากให้สนุกกันถือว่ามาสวัสดีปีใหม่นะคะอยากให้ทุกๆท่านมีความสุขนะคะกับศิลปะวัฒนธรรมของเรานั่นก็คือเสียงอีสานเนาะค่ะเนาะฝนลูกสาวแม่ใหญ่ออกเด้อ ฝากเนื้อฝากโตน้ำแน่จ้ะปีนี้อายุยี่สิบสองจ้า อุบลก็หล่อจ้า โอ้ยบอกกล้าบอกว่าบ่หล่อดอก <laughs> ปีนี้อายุยี่สิบสองก็เลยใส่เอวลอยนะคะเป็นสาวแล้วเป็นสาวแล้วอ้าว สิให้เออไม่ก็ติดติดขัดขัด เตรียมไว้จักหน่อยแน่เนาะเตรียมนี่มาจักหน่อยแน่ แม่นบ่จ้า อ่าวันวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณทั้งเจ้าภาพเนาะค่ะที่ เมตตาให้โอกาสเสียงอีสานได้มามอบความสุขให้กับกับน้องเป็นแฟนของเสียงอีสานเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวขออนุญาต เว่าไปถามไม่แป๊บนึงไม่มันเนี่ยมันติดติดขัดขัดดับเนาะ ฮัลโหล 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 เสียงมาเนี่ยแม่ ฮัลโหล <laughs> อุ๊ยอุ๊ยแฟนเพลงรุ่นดึกนะคะรุ่นดึกดำบรรพ์ขอบคุณค่ะ อ้าวเรารอเขาลืมหน่อยค่ะอาจารย์ ยังไม่ลืมฝนธนสุนทรใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ นี่เตรียมกระเป๋ามาใส่เงินโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย จะมีใครให้อีกไหม มีไหมจ๊ะ เรา รอ รอนานแล้วใจแน่แล้วดังเดิ เขา ลืม ลืมเราแล้วไม่แน่แน่วเลยน้อง เรารอเขาลืมเขาลืมเราต่อเฝ้า คอยน้อง ด้วยใจเหงา คอยรอ รอความหวังจนกระทั่งเหนื่อยล้า ลง รอ คนใจร้ายนอนร้องไห้คำช้า ลืมคำสัญญา สาวนาคนเศร้า เฝ้าคอยเขา คอยเขาพา ข้างเดียว เห็นใบไม้แห้งหล่นลาแลงอยู่คราวเปลี่ยว ฟ้า ไร้ดาว ฉันหนาวใจเปล่าเปลี่ยว มือลองมา ซีเสียซึมเศร้าเหมือนเรา แค่เพียงรอรักใจเดียว เดียวดาย เรา รอ รอนานนักนานจัง ใจ ห่างเขา ลืม ลืมลารักเราต้องนั่งใจหาย รอมาแล้ว มีแฟนใหม่ คนใจร้ายหลอกให้หลงรอ หลอกให้หลงรอ ขอบคุณสำหรับขนมด้วยนะคะ อยากกินปลาหมึกย่าง ค่ะแม่ อ๋อแม่แรกแม่แรกมาเยอะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะ เรา รอ รอนานนักนานจากใจ ห่างเขา ลืม ลืมลารั เราต้องนั่งใจหาย รอมาหลายปี เขามีแฟนใหม่ คนใจร้ายหลอกให้หลงรอ หลอกให้หลงรอ